สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ เก้า มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้ก็มีเรื่อง มาเล่าให้เพื่อนๆฟังเหมือนเดิมครับ เพื่อจะแชร์ประสบการณ์แล้วก็ แชร์สิ่งดีๆนะครับ แล้วก็มุมมองในการใช้ชีวิต แล้วก็ ในการที่จะพัฒนาตัวเองนะครับ วันนี้จะมีเรื่องของ คอนเนอร์ แม็กเกเกอร์ ครับผม ถ้าคนที่ติดตามกีฬา ยู เอฟ ซี นะครับ ก็จะรู้จักเป็นอย่างดีนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบ กีฬา ยู เอฟ ซี นะครับ ซึ่งเป็นกีฬาการต่อสู้ของลูกผู้ชายนะครับ ก็จะดูบ่อยๆนะครับ คอนเนอร์ แม็กเกเกอร์ นะครับ ก็เป็นนักกีฬา ยู เอฟ ซี คนหนึ่งนะครับ ที่ ครั้งหนึ่งเคยเป็นแชมป์โลกครับ ของกีฬา ยู เอฟ ซี นะครับ ซึ่งโด่งดังมากระดับโลกนะครับ เคยชกกับ ฟลอยด์ เมเวเทอร์ นะครับ แล้วก็เป็นฝ่ายแพ้คะแนนฟลอยด์ เมเวเทอร์ ไปนะครับ ในกติกาของมวยสากลนะครับ คืออย่างนี้ครับ ก่อนที่คอนเนอร์ แม็กเกเกอร์ เนี่ยจะดังนะครับ ซึ่งเขาก็เป็นเหมือนไอดอลคนหนึ่งของผมนะครับ ซึ่ง ว่าด้วยเรื่องของความพยายามนะครับ แล้วก็ความตั้งใจนะครับ ที่มีสูงมากนะครับ เพื่อที่จะทำละ สร้างความฝันของตัวเองนะครับ ให้เป็นแชมป์โลกให้ได้นะครับ คอนเนอร์ แม็กเกเกอร์ นะครับ ก็เป็นนักกีฬานะครับ ก็เป็นชาวไอริชนะครับ ซึ่งชื่นชอบในกีฬาการต่อสู้เป็นอย่างมากนะครับ เขาก็เข้าสู่วงการกีฬาการต่อสู้มาตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นนะครับ ก็พยายามที่จะ ซ้อมนะครับ แล้วก็เข้าแข่งขันนะครับ ในรายการต่างๆมากมายนะครับ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย เขาก็คบกับ ภรรยานะครับ หรือแฟนเขานะครับ คือทั้งสองคนก็ ฝ่าฟันนะครับ ฝ่าฟันนะครับ อุปสรรคต่างๆมากมายนะครับ ซึ่งภรรยาของเขาเองเนี่ย ก็ต้องขออภัยนะครับ พอดีไม่ลืมชื่อนะครับ พยายามจำมาแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษ จำไปจำมาก็เลยลืมนะครับ ก็กลัวจะพูดผิดนะครับ ซึ่งทั้งสองคนก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมาครับ ภรรยาของคอนเนอร์ แม็กเกเกอร์เนี่ยก็ สนับสนุน คอนเนอร์ทุกอย่างนะครับ เพื่อที่จะให้ คอนเนอร์ แม็กเกเกอร์เนี่ยนะครับ ได้ประสบความสำเร็จตามฝันของตัวเองที่ตั้งใจไว้คือการเป็นแชมป์โลกนะครับ เริ่มแรกๆเนี่ยทั้งสองคนก็ใช้ชีวิตร่วมกันนะครับ ต่างคนก็ต่างทำงานนะครับ แล้วก็โดยที่มีเวลาว่างเนี่ยคอนเนอร์ แม็กเกเกอร์เนี่ยก็จะเข้าไปยิมนะครับ เพื่อซ้อมกีฬาการต่อสู้นะครับ ยู เอฟ ซี นะครับ แต่ทำแบบนั้นมาหลายปีครับ เขาก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ดังที่ ใจมุ่งหวังไว้หรือตั้งเป้าไว้นะครับ ทั้งสองคนก็เลยตกลงกันว่า อ่า ภรรยานะครับจะเป็นคนทำงานนะครับ แล้วก็หาเงินนะครับ ดูแลนะครับ ครอบครัวนะครับ แล้วก็ดูแลลูกนะครับ โดยที่จะสนับสนุนให้คอนเนอร์แม็กเกเกอร์เนี่ยไปซ้อมอย่างเดียวเลยครับ ซ้อมกีฬา ยู เอฟ ซี อย่างเดียวนะครับ แล้วก็สนับสนุนให้ทุกอย่างครับ เพื่อที่จะให้คอนเนอร์แม็กเกเกอร์เนี่ยนะครับมีเวลานะครับ แล้วก็มีเวลาในการซ้อมนะครับ แล้วก็พัฒนาตัวเองนะครับ ในสิ่งที่เขาชอบนะครับ เขาก็ทำแบบนี้มาหลายปีครับ จนคอนเนอร์แม็กเกเกอร์เนี่ยประสบความสำเร็จขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จากความพยายามและความมุ่งมั่นของตัวเขาเองนะครับ แล้วก็การสนับสนุนของครอบครัวนะครับ ภรรยาก็รับหน้าที่ดูแล ดูแลลูกนะครับ แล้วก็ดูแลบ้าน ดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ให้คอนเนอร์แม็กเกเกอร์นะครับ จนวันหนึ่งนะครับคอนเนอร์แม็กเกเกอร์นะครับ ก็ประสบความสำเร็จลำดับระดับโลกนะครับ ต่อสู้ในกีฬา ยู เอฟ ซี จนได้เป็นแชมป์โลกนะครับ ดั่งใจมุ่งมั่นปรารถนามาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นนะครับ พอเป็นแชมป์โลกปุ๊บ ชื่อเสียงนะครับ เงินทองนะครับ ก็หลั่งไหลเข้ามาอย่างมากมายมหาศาลนะครับ ทำให้ครอบครัวนะครับ แล้วก็คอนเนอร์แม็กเกเกอร์เนี่ยก็ตอบแทนภรรยานะครับ โดยการที่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ภรรยาต้องการนะครับ ทั้งเงินทองนะครับ ชื่อเสียงนะครับ ต่างก็ถาโถมเข้ามาหาคอนเนอร์แม็กเกเกอร์นะครับ คือด้วยความที่เขาเป็นคนเก่งนะครับ แล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถนะครับ แล้วก็เป็นคนที่มีอีโก้สูงนะครับ เมื่อถึงจุดหนึ่งที่เขาประสบความสำเร็จมากๆที่สุดนะครับ เขาก็ไม่ไม่กลัวใครนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะต่อสู้กับทุกคนบนโลกนี้นะครับ ในกติกา ยู เอฟ ซี ที่น้ำหนัก น้ำหนักเดียวกันนะครับ พร้อมที่จะต่อสู้กับทุกคนนะครับ ซึ่งผมก็ยอมรับว่าเขาเก่งนะครับ แล้วก็เขามีความอดทน แล้วก็เขามีความขยันในการที่จะพัฒนาตัวเองนะครับ เมื่อมีชื่อเสียงและเงินทองเข้ามานะครับ ถาโถมเข้ามาหาคอนเนอร์แม็กเกรเกอร์มากๆนะครับ ก็มีวันหนึ่งนะครับ ก็มีภาพนะครับออกมาจากหนังสือพิมพ์นะครับ หรือออกมาจากสื่อโซเชียลนะครับ ว่ามีผู้ชายนะครับ รูปร่างหน้าตาคล้ายกับคอนเนอร์แม็กเกรเกอร์นะครับ นอนอยู่กับสุภาพสตรีนะครับ ซึ่งไม่ใช่ภรรยาตัวเองนะครับ ก็หลุดออกมานะครับ มันก็ทำให้ภรรยาของคอนเนอร์แม็กเกรเกอร์นะครับ ก็เสียใจมากนะครับ แล้วก็หอบลูกนะครับ แล้วก็หนีไปนะครับ จากแม็กเกรเกอร์ไปนะครับ แล้วก็ก็แม็กคอนเนอร์แม็กก็หายเงียบไปสักพักหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็ พยายามนะครับเขาก็ สำนึกนะครับแล้วก็เข้าใจนะครับก็ใช้ระยะเวลานานมากนะครับกว่าที่จะไปง้อภรรยากลับมาได้นะครับ ก็เป็น ฝรั่งนะครับก็จะง่ายหน่อยนะครับแต่ก็อาจจะด้วยความรักและความผูกพันที่อยู่ด้วยกันมานะครับ หลังจากคอนเนอร์แม็กเกเกอร์เริ่มมีปัญหาแบบนี้นะครับเริ่มมีปัญหาเรื่องนี้ขึ้นมานะครับเรื่องครอบครัวนะครับเรื่องปัญหาเรื่องของความรักนะครับ จาก สิ่งที่ถาโถมเข้ามานะครับอย่างมากมายมหาศาลนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินทองนะครับชื่อเสียงนะครับมันก็มาพร้อมกับผู้หญิงนะครับ ก็ก็ตามนะครับก็ทำให้ ความมุ่งมั่นนะครับความมุ่งมั่นในการที่จะฝึกฝนนะครับ ในการที่จะพัฒนาตัวเองของคอนเนอร์แม็กเกเกอร์เนี่ยลดลงไปนะครับจน คอนเนอร์แม็กเกเกอร์เนี่ยก็ต้องมาเสียแชมป์นะครับ ให้กับ คาบิบ นะครับคาบิบนี่ก็คือทางวงการการต่อสู้ ยู เอฟ ซี เนี่ยนะครับก็จะรู้จักกันดีนะครับก็จะมาเสียต้องมาเสียแชมป์นะครับหลังจากนั้นนะครับคอนเนอร์แม็กเกเกอร์เนี่ย ก็ ยังสู้ไม่ชนะใครเลยนะครับก็พอสู้ครั้งล่าสุด ก็แพ้นะครับ ก็แพ้นะครับ ก็เป็นอย่างนี้แหละครับเพื่อนๆครับ แต่คอนเนอร์แม็กเกรเกอร์ก็ยังเป็นไอดอลของผมเหมือนเดิมนะครับ เขาก็เป็นเด็กยากจนคนหนึ่งนะครับธรรมดาและมีความฝันและก็มีความมุ่งมั่นนะครับ ก็ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆพัฒนาตัวเองขึ้นมาจนได้เป็นแชมป์โลกนะครับ นี่แหละครับ สิ่งที่สำคัญก็คือ เรา อย่าไปลืมนะครับ คนที่คอยสนับสนุนนะครับ คนที่คอยเป็นมือเป็นเท้าคนที่คอย support คนที่คอย ดูแลในเรื่องต่างๆนะครับกว่าที่เราจะประสบความสำเร็จนะครับไม่ว่าเพื่อนๆนะครับจะทำกิจการอะไรงานงานใดก็ตามนะครับผมก็เชื่อว่าพวกเราเนี่ยนะครับก็จะมีคนที่คอยสนับสนุนคนที่คอย support เราเสมอๆนะครับ ยังไงครับอย่าลืมบุคคลเหล่านั้นครับเพราะว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ย บุคคลเหล่านั้นเนี่ยอาจจะเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราก็ได้ครับ แล้วพอมีเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้มันก็จะมาทำลายความสัมพันธ์ทำลาย ทำลายความมุ่งมั่นทำลายความตั้งใจทำลายพลังที่มันซ่อนลึกนะครับที่เป็นแรงผลักดันซ่อนลึกอยู่ในหัวใจของเรานะครับ นะครับตอนนี้คอนเนอร์แม็กเกเกอร์ก็หายไปครับและผมก็คาดหวังว่าคอนเนอร์แม็กเกเกอร์จะกลับมานะครับแล้วก็จะกลับมาทวงแชมป์โลกคืนนะครับ ก็ ฝากให้เพื่อนๆนะครับ ได้คิดนะครับได้ลองทบทวนดูนะครับ เมื่อประสบความสำเร็จแล้วอย่าลืมคนข้างหลังครับอย่าลืมคนที่เคยลำบากร่วมกันมาครับอย่าลืมคนที่เคยฝ่าฟันร่วมกันมาครับ นี่แหละครับ คอนเนอร์แม็กเกเกอร์ครับ ไอดอลของผมยังไงผมก็ เชียร์เขาอยู่นะครับ เพราะเขาก็เป็นนักสู้คนหนึ่งนะครับ คนเราก็มีโอกาสผิดพลาดได้ครับ เวลาผิดพลาดเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องพยายาม ต่อสู้ต่อนะครับ แล้วก็เป็นพลังนะครับ เติมกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ มีสิ่งดีๆนะครับ มาแชร์นะครับ เผื่อที่จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไง ก็ ขอบพระคุณครับ เติมใจให้กันเสมอครับ อย่าลืมครับ เดินหน้าได้ ก้าวหน้าได้ มุ่งหน้าได้ ประสบความสำเร็จได้ อย่าลืมคนที่อยู่ข้างๆและอยู่ข้างหลังครับ ครับผม อย่าไปหลงกับคำสรรเสริญเยินยอนะครับ เงินทองมากมายมหาศาลที่ถาโถมเข้ามานะครับ เตรียมตัวและตั้งรับให้ทันครับ สวัสดีครับ เอาละครับ